กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยังสามารถส่ง SMS นะคะเข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากจะลุ้นหนังสือด้วยนะคะหนึ่งท่านผู้โชคดีท้ายๆรายการเราประกาศรายชื่อผู้โชคดีแน่นอนนะคะ ส่งมาที่
ครับ
4221606 นะคะแต่ว่าก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตาเพิ่มเติมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาช่องทางในการลงทุนนะคะ ครั้งนี้ก็สำหรับกตนามูวี่มอลล์นะร่วมกับนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยค่ะจัดสัมมนาพิเศษนะคะเพื่อผู้ที่สนใจอยากลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะและพบกับสุดยอดแฟรนไชส์หลากหลายรูปแบบที่ลงทุนน้อยกำไรงามนะคะทั้งร้านอาหารทั้งร้านกาแฟ รวมไปถึงความงามแล้วก็แฟชั่นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญแนะนำพื้นที่ทำเลทองสำหรับการลงทุนในโครงการกตนามูวี่มอลล์ทั่วประเทศด้วยนะคะฉะนั้นใครสนใจสามารถที่จะรับฟังข้อมูลของการลงทุนในงานกตนามูวี่มอลล์ชี้ช่องรวยได้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะณ 04 อาเซียนชั้น 10 อาคารไซเบอร์เวิลด์นะคะและเฉพาะผู้ที่มางานนี้เท่านั้นก็มีส่วนลดพิเศษสำหรับการลงทุนให้ด้วยนะคะฉะนั้นโอกาสดีๆแบบนี้ใครสนใจก็สามารถสำรองที่นั่งฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะรับจำนวนจำกัดค่ะเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าเลย
อืม จ้ะ
0939573887 นะคะแล้วก็ 029336873 นั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่าต้นปีแบบนี้เนี่ยมีเรื่องราวดีๆหรือว่าข้อมูลดีๆเนี่ยอยากจะผู้ชมได้มีโอกาสได้ไปร่วมรับฟังกันนะก็เป็นการลงทุนที่ได้กำไรงามแต่ว่าลงทุนใช้ทุนน้อยนั่นเอง
ครับ จ้ะและที่สำคัญสัมมนาครั้งนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะฉะนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เอาละมา SMS กันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามาได้นะคะทะเบียนรถ 6302
ก็คู่หน้าเป็นคู่มิตรนะแต่คู่หลังมฤตยูอยู่กับดาวจันทร์ด้วยนะนอกจากในเรื่องความพลิกผันและบางทีอาจจะทำอะไรไม่ค่อยเหมือนใครนะอันนี้ชนะพระพุทธมนต์แตะที่เลข0
3378 ค่ะ
แข็งเกินนะแล้วก็ ถ้ายังอยู่ในวัยที่เป็นช่วงวัยรุ่นวัยเจริญพันธุ์เนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักที่มากเกินพอดีนะและคู่หลังเป็นคู่มิตรก็จริงแต่ก็เป็นบาปประเคราะห์ใหญ่ทั้งคู่อันนี้ชนะพระพุทธมนต์แตะทั้ง4เลขเลยนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณกิตินะคะเกิดวันที่ 6 ตุลาคม 2512 เวลาเกิดตี 5 ฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ ถามลัคนาราศีนะคะจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะครับ ลัคนากันนะช่วงนี้ราหูทับดวงชะตาอยู่ก็ระวังเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับคนใส่ร้ายป้ายสี ในแง่ของสุขภาพคดีความรวมถึงช่วงนี้อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะมันหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณลักษพลนะคะ เกิดวันที่ 9 เมษายน 2494 เวลาเกิด 6:30 น.วันจันทร์ถามเรื่องของการเงิน เรื่องของคู่ครองแล้วก็บุตรค่ะ
วันจันทร์ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ย่าง 64ถามว่าบุตรเป็นอย่างไรจริงๆแล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางระยะห่างบ้างนะแต่โดยรวมก็ยังพอที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพากันได้นะครับส่วนในเรื่องของ การเงินปีจรนี้ ผมดูหลังวันเกิดนะ ต้องตอบก่อนถ้าถามถึงเรื่องเสี่ยงโชคไม่เอานะครับและที่สำคัญเนี่ยเกณฑ์การเงินในช่วง ย่าง 65 66 เนี่ย มีโอกาสที่จะชักหน้าไม่ถึงหลังโดยเฉพาะช่วงย่าง 66 นะครับส่วนในแง่ความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ก็ประคับประคองหน่อยนะแล้วก็แก้ดวงอยู่ห่างๆกันนะก็คือมีระยะเว้นวรรคให้กันบ้างจ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ คุณบริวัฒน์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 34
34เป็นคู่ทฤษฎีคู่ปฏิบัติใช้ได้ครับ
บ้านทับ4ค่ะ
เชี่ยวชาญทางโลกพุทธดี
SMS ต่อมาค่ะ คุณอนุชานะคะ ทะเบียนรถ 7388
คู่แตกหักนะฮะทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุ88ราหูทั้งสองเลขเลยนะครับก็อันนี้ชนะพระพุทธมนต์แปะที่เลข7แล้วก็เลข8จ้ะ
จ้ะเอาละนะมาในส่วนของจดหมายกันบ้างนะคะ คุณ ทันทริกา
จ้ะอันนี้สองพี่น้องเลยอ่ะมาเนาะ
สองท่านเลยนะเกิดท่านแรกเกิดวันที่ 10 กันยายน 2539 เวลาเกิดค่ะ
จ้ะ
6:54 น.
ครับ
ตอนนี้เรียนพยาบาลค่ะ
ถ้าในแง่ของสายวิชาชีพนี้นะถามว่าเด่นหรือเปล่าก็ไม่ได้เด่นที่สุด นะครับ ลักษณะงานบริการ แต่ถ้าจะทำให้สมรูปพยาบาลก็ ไม่ใช่งานนั่งโต๊ะนะ ก็ต้องมีการจรการเดินทางนะหรือว่าออกไปปฏิบัติงาน ให้กับคนไข้ แต่ที่จะเด่นกว่าฝากไว้พิจารณาถ้าสามารถพัฒนาตัวเองได้จนถึงขั้นเป็นครูอาจารย์ นะโดยเฉพาะในระดับอุดมศึกษาถือว่าดีหาโอกาสเรียนต่อยอดนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณ รัชธร
จ้ะ
<coughs> เกิดวันที่ 19 มกราคม 2538
มกรา38จ้ะ
เวลาเกิดเที่ยง 35 นาทีวันพฤหัสบดี
จ้ะ
พี่น้องคู่นี้นะ คนนี้เรียนแพทย์ ที่เชียงใหม่ค่ะ
ความจริงเกณฑ์การศึกษาช่วงปีที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ยไม่ค่อยดี ฉะนั้นก็ช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องการเรียนเยอะ นะแต่เรียนให้สบายใจนะครับว่าพอผ่านพ้นเข้าย่าง 21 เนี่ย ในแง่ของผลการเรียนปรับตัวดีขึ้นนะและก็จะมีความสุข กับการศึกษาเล่าเรียนในสาขาวิชานี้มากขึ้นนะยังไม่ต้องกังวลปีที่แล้วมันไม่ค่อยดีจริงๆนะปีนี้หลายๆอย่างจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นครับ
เอาละมาเรื่องงามยามดีวันมงคลกันบ้างค่ะ
จ้ะช่วงปลายเดือนนะครับก็มี2วันนะวันจันทร์ที่26มกราคมวันนี้เป็นวันกัลโยกเป็นวันอาทิตย์ดีนะครับเลิกล่างเป็นดิถีเรียงหมอนก็สามารถประกอบการมงคลได้เพียงแต่ว่าควรจะหลีกเลี่ยงการออกรถช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยศุกร์ที่30มกราคมวันนี้เป็นทั้งวันสิทธิโชคสำเร็จสมปรารถนาและวันลอยด้วยนะครับประกอบการมงคลใดๆก็จะสะดวกรวดเร็วไม่ติดขัดช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ครับ
เอาละนะคะก็เป็นในส่วนของฤกษ์งามยามดีนะคะวันมงคลที่คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเลือกวันในการทำการมงคลได้นะจากนี้จนถึงประมาณสิ้นเดือนมกราคมนั่นเองนะคะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะที่ส่ง
จ้ะ
SMS นะคะเข้ามาร่วมลุ้นกันสำหรับหนังสือคัมภีร์มหาสัตเลขนะคะซึ่งเรามอบให้นะ2เล่มคู่ๆกันแบบนี้เลยนะคะด้านหน้านี่คือรายชื่อผู้โชคดีแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่พลาดไปก็สามารถนะคะที่จะส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันได้ในแต่ละวันนะคะก็ยังมีเวลาอยู่นะคะก็ยังเหลืออยู่พอสมควรนะสัปดาห์หน้าก็จะหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังมีเวลาในการส่ง
ครับ สัปดาห์หน้า จ้ะ
SMS เข้ามาแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะไปหาซื้อนะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนั่นเองนะคะคุณผู้ชมติดตามชมรายการได้นะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8:30 น.ถึง 10 น.ตรงค่ะและก่อนจากกันไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมในวันนี้ด้วยนะคะคนที่เกิดมามีแต่คนช่วยเหลือเป็นคนมีบุญแต่คนที่เกิดมาแล้วได้ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนมีบุญมากกว่านะคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อาจจะติดตามนะในส่วนของรายการย้อนหลังของทาง
จ้ะ
Miracle Channel นะคะก็เข้าไปนะคะที่ YouTube นะคะแล้วก็พิมพ์ด้านหน้านี้เลย Miracle Channel นะคะแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำว่า
เว้นวรรคจ้ะ
TV Thailand นะคุณผู้ชมต้องพิมพ์ตามนี้ไม่อย่างนั้นไม่เจอกันนะคะก็พิมพ์ตามนี้แล้วก็สามารถรับชมรายการของทุกรายการแบบย้อนหลังได้แล้วก็นอกจากนี้นะคะใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวนะของทาง
จ้ะ
Miracle Channel เองก็ตามนะคะก็เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันนะคะที่ Facebook Fanpage นะคะ Miracle Channel TV นะคะอันนี้ก็ติดตามเรื่องราวต่างๆได้
จ้ะ ก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแฟนรายการหลายๆท่านก็ถามเหมือนกันว่าจะดูรีรันได้ที่ไหนคือบางท่านก็ อย่างช่วงเวลา 8:30 นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเดินทางนะหรือบางท่านก็ต้องไปทำมาหากิน
ค่ะ อืม
นะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้นะตามข้อมูลที่มวยบอกเมื่อสักครู่นี้แต่อย่าลืมเว้นวรรคนะตรงคำว่าก่อนจะถึงคำว่าทีวีไทยแลนด์จ้ะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่จะส่งข้อมูลต่างๆเข้ามาทางจดหมายเองก็ตามนะคะก็อย่าลืมนะส่งของเรื่องราวดวงชะตาแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับเข้ามาด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้เวลาก็อาจารย์พจน์ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ